สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลา หกนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน เขาดาวกันแล้วนะ อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วนะคะทุกคน สิ่งใดที่มันไม่โอเคสำหรับชีวิตของเราสำหรับจิตใจของเราก็ อภัย อภัยนะ โดยเฉพาะอภัยให้กับตัวเอง ถ้าเราอภัยให้กับตัวเองได้ เราก็อภัยให้คนอื่นได้แหละ ไม่มีใครไม่เคยทำผิด ไม่มีใครไม่เคยทำพลาดนะคะ และเราไม่จำเป็น เราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อน กับสิ่งใดๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้ เมื่อวานน่ะ มันผ่านมาแล้ว อนาคตมันก็ยังมาไม่ถึง แต่ปัจจุบันเนี่ย เรา ก็คือตอนนี้แหละที่เราคุยกันเนี่ย ที่เราอยู่หน้าจอกันเนี่ย ไม่รู้ว่าอีก อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง จะสุขจะทุกข์ ก็ต้องเผชิญแหละ เพราะว่า ผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีมาได้ในปีเนี้ย สามร้อยกว่าวันที่ผ่านมาเราก็มาถึงวันนี้ได้แล้ว นาทีนี้ทำให้ดีที่สุดนะคะ เป็นช่วงของการรักและใส่ใจดูแลตัวเอง เพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนที่ไม่ได้คิดร้ายกับใคร ใส่ใจดูแลคนรอบข้าง ไม่ได้มีเงื่อนไข ถ้าตอนนี้เพื่อนๆมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ทำสมาธิค่ะ เพราะว่าเวลาที่มีสมาธิแล้วเพื่อนๆจะสามารถที่จะ หาคำตอบได้เองในสมาธินั้น การทำสมาธิ แล้วแต่รูปแบบของเพื่อนๆที่จะ มันถูกจริตอ่ะ ใครอยากจะนั่ง อยากจะยืน อยากจะเดิน อยากจะนอนได้หมดอ่ะ เป็นเพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์มากๆเลยอ่ะ แต่ก็มักที่จะถูกกลั่นแกล้งเนาะ มักจะถูกเล่นกับความรู้สึกอ่ะ จุดเมื่อคืนได้คุยกับเพื่อนๆ เรื่องนี้เรื่องของความรู้สึกอะ การที่เพื่อนๆเป็นคนที่มีความเซนซิทีฟสูง เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย มันทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถสัมผัสและรับรู้ถึงพลังงานความรู้สึกของคนที่เข้าเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆ มันเป็นการคัดกรอง คัดกรองบุคคล ว่าเขา พลังงานดีหรือพลังงานไม่ดี พลังงานเคมีมันตรงกันกับจริตของเพื่อนๆหรือเปล่า นี่มันเป็นข้อดี <coughs> ไม่ได้ดื่มน้ำ แต่คนที่เขาตั้งใจที่จะมาเล่นกับความรู้สึกของเพื่อนๆเนี่ย มาปั่นความรู้สึก มายุแย่ เขากลับใช้ความใจดีของเพื่อนเนี่ย มาปั่นป่วน มาปั่นประสาทเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆรู้สึกแบบ แย่ คือเหมือนกับว่าเขารู้ว่าเพื่อนๆรัก เขารู้ว่าเพื่อนๆแบบใส่ใจ รู้ว่าเพื่อนๆแคร์ แต่เขาก็ เล่นกับความรู้สึก เล่นเกม เล่นเกมเนี่ย เอาปลามาใส่ถ้วย ไม่ได้คิดเลยว่าปลามันจะตาย ข้างล่างมันจะมีน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าปลามันก็ ดิ้นรนที่จะออกจากถ้วยไง ก็เป็นเด็กเนี่ย ก็ยังแบบเหมือนแบบ มีความท้าทายในใจอะ ถูกคนที่มีพลังงานเด็กๆอะ คนที่เอาแต่ใจอะ ก็มาเล่นเกมความรู้สึกความรักของกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนาะ พูดไปเรื่อยอะไรอีก ถ้าจากคนที่เขานะ ถ้าถ้าพูดในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าพูดของในเรื่องของเพื่อนๆเหมือนกัน อะมองอย่างนี้ก่อน ถ้าเป็นในลักษณะของความรู้สึกของเพื่อนๆเนาะ เป็นชีวิตของเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้จากเด็กถ้วยเนี่ยกลายมาเป็นเนี่ย ก็คือณตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยก็ กลายเป็นคนที่มีความ รับผิดชอบ หรือคนที่เขาเคยเล่นเกมในความรู้สึกของเพื่อนๆเนี่ย จากที่ตอนนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เห็นคุณค่า มีการ เล่นกับความรู้สึกของกันและกัน แต่ตอนนี้ เขาเหมือนเขาเติบโตมาเป็นคิงไม้แล้วอะ หรือเพื่อนๆก็กลายมาเป็นเติบโตมาเป็นคิงไม้แล้วที่จะต้องมีการจัดการ มีความรับผิดชอบ ในหน้าที่การงาน ในกิจการที่ทำ ในสิ่งที่จะต้องทำ คนคนนี้เขาอาจจะเมื่อก่อนอาจจะไม่เอาอะไรเลยอ่ะ อาจจะแบบเรื่อยเปื่อย อาจจะเล่นไปเรื่อย อาจจะไม่ได้ต้องแบบ มาแคร์ความรู้สึกของเพื่อนๆ แต่ว่าณตอนนี้เขาเหมือนกับรู้ รู้สึกว่าเขาจะต้องจัดการ จะต้องจัดการ จะต้องแก้ไขสถานการณ์อะไรบางอย่าง แล้วเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะจัดการได้ แต่คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่มีอัตราตัวตนสูงเช่นกันเนาะ เป็นคนที่ เจ้าชู้นะ เจ้าชู้ฉอเลาะช่างพูดช่างเจรจา หวานล้อมเก่ง เนี่ย หรือไม่เพื่อนๆก็ไปเจอกับคนคนนี้ ที่มีนิสัยแบบอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากแล้ว หรือประสบการณ์มากแล้ว แต่ก็ยังมีความแบบ เล่นเกมข้างในอ่ะ เล่นเกมความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เพื่อนๆแบบคิดว่า control เพื่อนๆได้อะ เอาอยู่ รู้ใจ รู้วิธีการพูด รู้วิธีการโน้มน้าว ไพ่ไม้เท้าน่ะ คิงไม้เท้าอ่ะ ประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงการ ปรับเปลี่ยน เป็นคนที่มีความต้องการสูง เป็นคนที่ ทรงเสน่ห์ มีเสน่ห์ มีความแพรวๆ มีความเจ้าเล่ห์แหละ ที่ผ่านมาถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้คลุมเครือ แค่ผ่านมาที่มีอยู่แบบ อะไรที่มันไม่ชัดเจนอะเนาะ เขาอยากจะแก้ไขในสิ่งที่มันไม่ชัดเจน ในสิ่งที่มีการถูกติฉินนินทา มีการถูกกล่าวร้าย มีการให้ร้าย หรือเขามีความกังวล มีความคิดหนักคิดมาก มีความวิตก กลางค่ำกลางคืนนี่นอนไม่หลับเนาะ หรือเขาก็รู้ว่าเขาอะการกระทำของเขาที่เขาเล่นเกมเล่นความกับความรู้สึกของเพื่อนๆเนี่ย การที่เขาบริหารเสน่ห์ของเขาเนี่ย ณ ตรงเนี้ยมันทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับความเสียอกเสียใจ ทำให้เพื่อนๆเนี่ย ทุกข์ใจเศร้าใจ จริงๆนะ ถ้าเขาอะ ถ้าเขาตระหนัก รู้ได้ว่าเขาทำ ทำให้เพื่อนๆเสียใจ ทำให้เพื่อนๆคิด คิดหนักคิดมากอะ ตอนนี้เขาก็รู้สึก รู้สึกอย่างนั้นแล้วนะ หรือไม่เขาคนนั้นก็ไปถูก ใครอีกคนนึงที่อาจจะอายุน้อยกว่าเขา หรืออาจจะอายุเท่ากัน แต่ว่ามีความลักษณะเป็นเด็กคือ มันเหมือนกับว่าเขาได้ทำ เขาได้รับในสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับเพื่อนๆน่ะ เขาได้เข้าใจ รับรู้ถึงความรู้สึกอะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆในตอนนี้กับใครอีกคนนึง เป็นระยะห่าง มี มีการอยู่กันคนละที่ ตัวอยู่กับอีกคนแต่ใจอยู่กับอีกคนนึงได้นะคะ มีการรอคอยข้อมูลข่าวสาร มีการที่จะต้องเลือกมาถึงทางแยกทาง รู้สึก อืม อยากเดินทาง จริงๆในใจเขามีเลือกอะไรบางอย่างไว้แล้วแหละ มีเลือกอะไรบางอย่างไว้แล้วอะ ที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อย มันทุกข์ใจ มันพยายามอยู่เพียงฝ่ายเดียว มีใครบางคนประคับประคองความสัมพันธ์ มีใครบางคนประคับประคอง สถานการณ์ มีใครบางคนประคับประคองหนี้สินภาระ แบก อึดอัด อยากจะให้สถานการณ์นี้มันไปถึงฝั่งฝัน อยากจะให้เรื่องราวนี้ความทุกข์ใจนี้มันจบลงสักที คือถ้าเมื่อก่อนนะมันเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนกับใครคนนี้นะคะ เพื่อนๆได้เป็นคนที่ ถ่อเรือเนี้ย พยายาม แต่ถ้าในสถานการณ์ตอนนี้ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ เพราะมันมีสองไม้เท้าขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีไพ่หก หกดาบ การเดินทาง การที่ จากการ เดินทาง จากกันไป move on กันไป ถ้าใครคนนั้นเขาไปอยู่กับใครอีกคน แล้วเขา ก็ไปตกที่นั่งเดียวกันกับที่เพื่อนๆเคย ก่อนหน้านี้ ที่เขา เป็นคนต้องประคับประคอง ต้องดูแล เหมือนได้เลือกแล้วอ่ะ ก็ต้องไปให้ถึงฝั่ง ไม่ว่าเขาจะเจอพบเจอกับสถานการณ์ที่มันยากลำบากมากแค่ไหน เขาก็ต้องกัดฟัน อดทน ที่จะต้องสู้ ถ่อเรือเนี้ยไปจนถึงฝั่งให้ได้อะ เพราะว่าเขาได้เลือกแล้วไง คนคนนั้น ที่เขาอยู่ด้วย ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยในตอนนี้ ก็อาจจะทำกับเขาเหมือนที่เขาทำกับเพื่อนๆอย่างเงี้ย มันเหมือนมันเป็นกระจกอะ มันเป็น มัน มันเหมือนมันเป็นสถานการณ์ที่มันเป็นกระจกสะท้อนอะ สิ่งที่เพื่อนๆอึดอัดใจทุกข์ใจเศร้าใจ ประคับประคอง เหนื่อยหน่าย เหนื่อย ลำบาก ท้อ ตอนนี้เขาก็ได้รับความรู้สึกนั้นจากใครคนนั้นที่เขาไปเลือกอะแล้วก็ทำกับเขาอะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีอีโก้อะ มีตำแหน่งมีฐานะมี เป็นคนที่มีชื่อเสียง คิงไม้เท้า เป็นคนที่เป็นที่รู้จักอะ ถ้าเขาได้ตัดสินใจอะไรไปแล้วอะไม่ว่ามันจะดีหรือมันจะร้ายเขาก็ต้องพยายามประคับประคอง เขาก็ต้องสู้ เขาก็ต้องจัดการเอาให้อยู่ เขาก็ต้องไปให้ได้ ไม่ว่าจะเหนื่อยหน่ายมากแค่ไหนอะไม่ว่าจะลำบากมากเพียงใด ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายสักเท่าไหร่ คนคนนี้เขาก็จะต้อง กัดฟันไปให้ถึงฝั่งให้ได้เช่นกัน คือเขารับผิดชอบ เหมือนเขาได้ลงลงเรือลำเดียวกันกับคนคนนั้นไปแล้วอ่ะมีลูกมีเต้ามีสัมภาระมี ปัญหา คำติฉินนินทา ทุกอย่างอ่ะ แต่เขาก็ต้องแข็งนอกอ่อนใน ภายนอกเขาทำเหมือนไม่รู้สึกแต่ว่าจริงๆข้างในเขาเจ็บปวด มันมีผู้คนเข้ามาวุ่นวายในความ สถานการณ์ ของเขากับเพื่อนๆหรือ ของชีวิตของเขาคนคนนั้นที่ได้เดินจากได้ออกจากชีวิตของเพื่อนๆไป ที่อยู่กันคนละที่คนละทางหกดาบนะเนาะมันจากกันไปแล้วอะค่ะ มันมีแต่ความวุ่นวายมันมีแต่อุปสรรค ถ้าเพื่อนๆถามว่าคนคนนั้นที่ออกไปจากชีวิตของเพื่อนๆแล้วเนี่ย เขามีความสุขดีไหม ภาพข้างหน้าเขาย่อมแสดงออกว่าเขาอยู่ดีมีสุขเขาไม่เป็นอะไร แต่ข้างในอ่ะ The Moon อ่ะ ห้าไม้เท้า หกดาบอย่างเงี้ย แน่ๆแหละปัญหาการเงิน ความทุกข์อกทุกข์ใจการถูกติฉินนินทา เขาไม่แสดงออกอย่างให้คนอื่นรู้อย่างแน่นอน คิงไม้เท้าเขาฉลาดในการที่เขาจะวางตัว เขาก็ต้องวางตัวให้คนอื่นดูว่าเขามีความสุข เขาไม่มีทางที่จะเป่าประกาศว่าเขามีความทุกข์อย่างแน่นอนเขาไม่บอกใครอยู่แล้วว่าเขามีปัญหายุ่งเหยิงมากมายแค่ไหนที่เขาจะต้องแก้ เขาไม่บอกใครหรอกเขาไม่สารภาพกับใครหรอกว่าเขามีความทุกข์อกทุกข์ใจหกดาบมากมายแค่ไหน เขาต้องรับผิดชอบ เขาต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้ใครอีกคนได้สบายอ่ะได้นั่งไปลงไปเรือ ไปอย่างสบายกับเขาอ่ะ แต่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆที่พลังงานตรงกันกับคลิปนี้ที่เข้ามาดูถ้าเพื่อนๆกับเขาเคยเป็นหกดาบกันก่อนมาจากก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเพื่อนที่ทำเพื่อเขาทุกอย่าง เพื่อนๆก็เข้าใจดีแหละว่าการที่ เราเป็นคนที่ต้องประคับประคองอ่ะ มันเหนื่อยมากมายแค่ไหน เจ็ดเหรียญ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็ทิ้งไม่ได้นะตอนนี้ เขาต้องไปต่อ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย แต่เขาได้ลงทุน ได้ลงทุนลงแรงเหมือนเขาได้ หมายมั่นปั้นมือกับความกับความสัมพันธ์นี้แล้วอ่ะ เขาได้ไปลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะ แล้วเขาได้ไปรับรู้ร่วมทั้งคู่ของเขา เขาได้ไปรับรู้ ถ้าอันเนี้ยถ้า มันก็พูดมาตามหน้าไพ่เนาะ เพราะว่ามันมีหกดาบ มันมันเป็นการ จำเป็น ที่จะต้องถอยห่าง แต่มันก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันยังมีคำถาม ข้อสงสัยค้างๆอยู่ในใจ มันเป็นปัญหาที่ยังไม่ได้เคลียร์ อาจจะเป็นเพื่อนๆกับเขาก็ได้ที่ยังไม่ได้เคลียร์อกเคลียร์ใจกันว่า ออกไปบางคนออกไปอย่างเงียบๆ หายไปโดยที่ไม่ได้มีข่าวคราว ไม่ได้รับคำตอบอะไรยังไงเลย ปล่อยให้เพื่อนๆอาจจะ คิดมากเป็นกังวล คือใดๆไม่ว่า ความสัมพันธ์ถ้าสมมติถ้าถ้าถ้าจะบอกว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ย จบจากกันไปไม่ว่าจะเงียบหรือไม่เงียบก็แล้วแต่ละนะ แล้วตอนตอนนี้ถามว่าคนคนนั้นเขาอยู่กับความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเป็นยังไง ไม่ว่ายังไงเขาก็จะไม่มีวันปล่อยมือความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วไง เขาได้รับรู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นอุปสรรคอะไรขึ้นกับเขาทั้งสองคนแล้วไง เขาได้ลงเรือลำเดียวกันแล้วไง ไม่ว่ายังไงเขาก็จะไป เขาพยายามทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขามีความสุข เขาพยายามมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ ความเจ้าชู้ของเขา เขารับ เขาต้องเหมือนเขารับยอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันเป็นความทุกข์ที่เขาไปจากเพื่อนๆ เพราะความเจ้าชู้ของเขา เพราะความมักมากของเขา เพราะความไม่พอของเขา เขาก็ยอมรับในผลที่เขากระทำ เขายอมรับในผลของการกระทำของเขาเองอ่ะ เขายินดี ไม่ว่าจะทุกข์จะสุข เขาก็ยินดีที่จะรับมัน อ่า ประมาณนั้น เขาก็มีการวางแผนการใช้ชีวิต ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ก็มีการพูดคุยกัน เขาอาจจะมีการสร้างบ้าน สร้างบ้าน สร้างเรือนหอ คือมีการพูดคุย มีการปรึกษาหารือกัน ในความสัมพันธ์ของเขาว่าจะมีการใช้จ่ายยังไง การอยู่ด้วยกัน รายรับรายจ่ายอย่างไร จะเลี้ยงดูกันแบบไหน อย่างนี้ก็ได้ หรือเขามีการปรึกษาหารือผู้รู้ครูครูบาอาจารย์ คนที่เขาเพื่อนเขา คนที่เขา ไว้วางใจ คนที่มีความรู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ หมอดูก็ได้นะคะ เขาอาจจะไปปรึกษาหมอดู อาจจะไปปรึกษา ญาติมิตรของเขาที่เขาสนิทที่เขารู้สึกว่าเขาเคารพแล้วเขาก็รู้สึกว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้แหละ ในการใช้ชีวิต คู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ยังไงอีก หรือไม่คนคนนี้นะ เขาก็ อยากที่จะ เริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเขาแล้วแหละ อืม แต่เขาก็อยากที่จะขอโทษเพื่อนๆน่ะว่าในสิ่งที่เขาเคยทำกับเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้เขาได้รับแล้วนะ แต่เขาก็อยากจะขอโทษ ขออโหสิกรรม ขอเขาเขาเลือกแล้วประมาณนั้น เขาเลือกแล้ว เขาได้รับผลกรรมก็จริง แต่เขาเลือกแล้ว เขาอยากมีชีวิตใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีความรักใหม่ อยากมีเส้นทางใหม่ ให้เพื่อนๆอภัยให้เขาได้ไหม